ครับผม
ลูกเขาไปเรียนลูกอาราลาไปเรียน
ไปเรียนที่ไหนครับต่างจังหวัดใช่ไหม
เรียนจะไปเรียนที่ต่างจังหวัดแล้วคนหนึ่งก็มาทำงาน
ครับ
พี่ต่อเต่ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพที่บางนาพี่ไบเบิลเดี๋ยวจะไปเรียนที่ โคราช
โอ้โห
สวัสดีอาราลาก่อนสวัสดีสวยๆก่อนครับ
อาลาลาสวัสดีครับ
ครับ ดูตัว เป็นกระหลุ่นขี้เลยลูกชายพ่อกลมบิ๊บ ชวนไปเล่นนะ ไปเล่นที่บ้านน้อยบ้านกาแฟที่เรานอนกันนะเดี๋ยวไปเล่นกับลูกก่อนเพราะเดี๋ยวบ่ายก็ต้องกลับแล้ว อันนี้ก็ไปรับนาฬิกามา3 เดือนตาช่วยเปิดให้พ่อหน่อยพ่อมือถือถ่ายกล้องอยู่ ดึงอากาศมา นี่ของชื่อพี่โทนี่ WK นะเป็น GM ของบริษัท P&K Travel Design ที่พ่อเคยไปออกตัวให้รอบ2รอบนะนิสัยดีมากนะครับก็
ทำไมกล่องมันหอมจังอ่ะหอมจังเลย
เคารพนับถือกัน พ่อเคยใส่ยาสีฟันนะ อันนี้เป็นคาซิโอนะเรือนที่กีตาร์ถือเป็น
กล่องมันหอมจังเลย
Casio Edifice อันนี้เป็นอะไร Adidas Adidas แกชอบสายเหล็กนะดู เรือน แล้วก็อันนี้ รุ่นเดียวกันกับที่เคยทำมาแล้ว นะของน้องเพชรลูกน้อยประสิทธิ์
โอเคบอก
อันนี้คือไซโก้เวลาทูล่าแต่สายของเขาเนี่ยเป็นสายหนัง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสายยางไป นะครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
หน้าแต่หน้าเดียวกันเลยหน้าตัวเดียวเป๊ะเลยสายนี่อันนี้เป็น เซรามิกผสมสแตนเลส
ตัวนี้ครับผม
ครับเขาบอกถ่านหมดนะ
ตัวนี้
ครับ ไปเอาเก็บไปเดี๋ยวไปเล่นกันบ้านนู้นไป
ครับ
ฟันดาบกันไปเล่นต่อสู้กัน
เล่นแบบอัปเกรดอาวุธนะครับผม
ลูกชายชวนเล่น ไม่อยากให้พ่อกลับแต่พ่อก็ไม่รู้จะทำไง ไม่เป็นไรนะลูกเนาะเดี๋ยวให้พ่อมาหาใหม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวรับไปนอนบ้านพ่อไปเล่นบ้านพ่อ ไปหาพี่เติ้ลไปหาป้าต่ายป้าต่ายซื้อช็อกโกแลตจากจอร์เจียมาให้เต็มเลยลุงตันซื้อมาให้เต็มเลย
มันล็อกค้างไว้ด้วยอ่ะ
จ้าโอเคครับเอาโอ้กล้องจะร่วงแค่นี้ก่อนครับ อาชีจะไปเล่นเปล่าลูกไป